สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์ การทำงานร่วมกับ Google Drive นะครับ โดยใช้ Colab นะครับ เวลาที่เราต้องการไปโหลดไฟล์ออกมาจาก Google Drive เนี่ย เราจะทำยังไง นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสร้างไฟล์ Colab ขึ้นมาก่อนหนึ่งอันนะครับ โอเค หลังจากที่เราสร้างแล้วเนี่ย สมมุติว่าเราบอกว่าเราจะทำสร้างไฟล์ขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ เราก็ อาจจะลอง ดูก่อนว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราคลิกตรงนี้เราจะรู้ว่า มันยังไม่มีว่าโฟลเดอร์อะไรอยู่ตรงไหนนะครับ มันก็จะมีแค่โฟลเดอร์ sample data ที่เราโหลดได้ แต่มันยังไม่ได้ map เข้ากับ Google Drive ของเรา นะครับ เช่นถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าอยากรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โฟลเดอร์ไหน นะครับ เราก็จะ import os นะครับ แล้วก็ อาจจะลอง print os.getcwd ก็คือถามว่า current folder ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ เราพิมพ์ออกมานะครับ current folder ของเราก็คือ content นะครับ ก็คือโฟลเดอร์นี้แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเขียนไฟล์เนี่ย เราบอกว่า f เท่ากับ open new file นะครับ เราจะเขียนเพื่อ write นะครับ จากนั้นเราก็จะ แค่เปิดไฟล์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ close มัน นะครับ แล้วก็จะ run หลังจากนั้นถ้า refresh เราก็จะได้ไฟล์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์นี้ ซึ่งโฟลเดอร์นี้มันไม่ได้ผูกเข้ากับ Google Drive ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลบไปก่อน ถ้าเราอยากเข้าไป Google Drive ของเรานะครับ 1 ขั้นแรกเราต้อง map drive ก่อน ก็คือ mount drive นะครับ ซึ่งการทำ mount drive แบบนี้ มันจะมีประโยชน์ที่หลัง เดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไง เราไม่ต้องมาคอยเมาส์ตลอด ตอนนี้มันก็ทำการ mount drive อยู่นะครับ หลังจากที่เมาส์เสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่า drive อย่างนี้ นะครับ เป็นโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ My Drive ผมก็จะเข้าไปที่ Drive นี้นะครับ ซึ่งเราได้สร้างโฟลเดอร์เอาไว้ ครับ ก็คือ Colab cp111 นะครับ แล้วก็ lab 7 นะครับ ก็คือไฟล์นี้แหละดังนั้นผมเปลี่ยนชื่อไฟล์แล้วกันเป็น lab 7 กันนะ โอเคงั้นถ้าเรา refresh ตรงนี้ ยังไม่มา มันอาจจะไม่ refresh ให้ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้มาแล้วนะครับ โอเคงั้นไฟล์นี้ตอนนี้เรา f.1 ทีนี้เราอยากจะย้ายตัวเราเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับขั้นแรกนะครับ เราก็จะต้องก็คือตอนนี้เรา map แล้ว เราจะย้ายตัวเราเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์นี้ เราก็จะใช้โค้ดตัวนี้นะครับ ผมก็จะบอกว่าเอามาไว้ข้างบนแล้วกัน ทั้งชื่อโฟลเดอร์ name ของเราก็คือColab แล้วก็ cp 111นะครับ อันนี้เป็นโฟลเดอร์ จากนั้น เราก็จะบอกว่า current path ของเราจริงๆ เราก็จะ cd เข้าไปนะครับ แล้วก็จะ cd เข้าไปที่ my drive นะครับ drive my drive แล้วก็ folder name ซึ่งเราก็ใส่เป็นตัวแปรก็คือ Colab cp 1 1แล้วก็ lab 7 นะครับ lab 7โอเคนี่เปลี่ยนให้แล้วนะครับจากนั้นเราก็จะลองดูใหม่นะครับแล้วเราก็ตอนนี้เราย้ายตัวเราเข้าไปในโฟลเดอร์นี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะกดนี้เพราะฉะนั้นไฟล์นี้จะถูกเขียนเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ถูกต้องนะครับคราวนี้ถ้าเราลองทำอย่างนี้ใหม่แปลว่าตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วนะครับ แค่นี้ง่ายนิดเดียวนะครับทีนี้สมมุติว่าผมดาวน์โหลดนี้ไปนะครับดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดตอนนี้เป็น 7-1 นะครับ สิ่งที่จะทำก็คือจะอัปโหลด back กลับเข้าไปขอเป็นชื่อดีกว่า เปลี่ยนชื่อเป็น 7_2 แล้วก็จะดาวน์โหลดกลับเข้ามานะครับ ก็คือไฟล์เดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อจะเห็นสังเกตเห็นว่าสีมันคนละสีละ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เราอัปโหลดขึ้นไปมันไม่ใช่ native ของเจ้า Colab file นะครับ แต่เราก็ยังสามารถรันได้นะครับ สมมติเราเปิดเข้าไปคราวนี้พอเปิดมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ map นะครับ เราไม่ได้ map เข้าใจว่ามันจะ map ไม่ได้ด้วย เพราะว่านี่เป็นไม่ใช่ไฟล์ native ของเขานะครับสมมติว่าลองดู พอเราบอกว่าเราจะ map drive สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะบังคับให้เรา เรียก Google Library เพื่อทำการ map drive ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถที่จะ map ได้เหมือนกันนะครับ map แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องไป activate ตรงนี้ ต้องไป login นะครับแล้วเราก็ต้อง copy อันนี้ มาแปะที่นี่ มันถึงจะทำการ map ให้ แต่ว่าอันนี้สิ่งที่จะพยายามอธิบายก็คือ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ไฟล์ native ของ Colab เนี่ย ทุกครั้งที่เรามา run เราจะต้องมา run ไอ้คำสั่งนี้ แล้วก็ต้องไปเอา ตัวโทเค็นใหม่ทุกครั้งมาใส่ นะครับมันถึงจะ map ได้ นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถ map ได้เลย นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง